ระดับการรับสัญญาณ 50 เมตรนะคะ ได้ยินไหมคะ ทีนี้เราจะเดินไปอีก 50 เมตรเป็น 100 เมตรนะ ว่ายังรับสัญญาณได้อยู่ไหมนะคะ ข้างนอกก็จะมีเสียงรถเสียงลำโพงอะไรเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเสียงรบกวนภายนอกจะเข้าไหมนะคะ อันนี้ระดับ 100 เมตรได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวไมค์ไร้สายยี่ห้อ BOYA รุ่น BY-M1V นะไมค์ไร้สายรุ่นนี้เป็นไมค์คลิปปกนะคะ มีไมโครโฟน 2 ตัว ตัวรับสัญญาณนะใช้ได้กับโทรศัพท์ iOS และ Android นะคะแจ็ค 3.5 แล้วก็ Type C นะคะ กล้องคอมพิวเตอร์ใช้ได้นะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับการบันทึกเสียงพูดในการสัมภาษณ์หรือการทำคลิปวิดีโอการไลฟ์สด ตรงนี้นะคะจะมีระบบตัดเสียงรบกวนนะคะ น้ำหนักเบาสามารถพกพาได้สะดวกนะคะ รุ่นที่กำลังรีวิวอยู่นี้นะคะ เป็นรุ่น BY-M1V2 นะคะจะเป็นไมค์สำหรับ Type C นะคะแจ็ค 3.5 นะคะแจ็ค 3.5 ก็จะมีหูฟังนะคะ ที่เสียบหูฟังนะคะ แต่สำหรับใครที่เป็น iPhone Android Type C นะคะ สามารถเลือกรุ่นได้นะคะ เพราะว่าไมค์รุ่นนี้มีตัวเลือกหลายรุ่นนะคะ สามารถกดที่ลิงก์ตะกร้านะคะ แล้วก็เลือกตามอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าไมค์รุ่นนี้มีอะไรดีแล้วก็มีข้อจำกัดอะไรบ้างนะคะ ข้อดีสำหรับไมค์ไร้สายรุ่นนี้นะคะ จะเป็นไมค์ไร้สายน้ำหนักเบานะ สะดวกในการใช้งานนะ สามารถเคลื่อนที่แล้วก็พกพาได้อย่างสะดวกไปไหนมาไหนได้นะคะ ระบบตัดเสียงรบกวนที่มีการบันทึกเสียงอย่างชัดเจนนะคะ เสียงใสนะคะ และก็คุณภาพเสียงนุ่มนวลนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ชาร์จครั้งเดียวสามารถใช้ได้นานถึง 6 ชั่วโมงนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เพียงแค่เสียบใส่อุปกรณ์นะคะก็ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะคะ ไมค์รุ่นนี้นะคะก็จะมีข้อจำกัดก็คืออาจจะมีปัญหาเมื่ออยู่ไกลจากตัวรับสัญญาณนะคะ แต่ว่าเราจะไปทดสอบดูนะคะ ว่าตัวรับสัญญาณจะสามารถใช้รับสัญญาณได้ไกลขนาดไหนนะคะ วิธีใช้งานนะคะ ก่อนใช้งานให้เราชาร์จแบตก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้เรามาเปิดตัวรับสัญญาณเป็นไวเลสนะคะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ ไฟก็จะขึ้นกระพริบสีฟ้าแบบนี้นะคะ ตัวรับสัญญาณไวเลสนี้สามารถปรับได้คุณภาพเสียงสามารถปรับได้เป็นสตูดิโอหรือโมโนนะคะ ตัว S กับตัว M นะ จากนั้นเราก็ไปเปิดไมโครโฟนตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ ไมโครโฟนนี้สามารถปรับลดระดับเสียงได้นะคะ เป็นบวกและเป็นลบตรงนี้นะคะ แล้วก็ ระบบตัดเสียงรบกวน NR ตรงนี้ให้เรามากดตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะเปิดระบบตัดเสียงรบกวนนะคะ ไฟก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแจ็คนะคะ ทางสีเทาอันนี้ให้เราเสียบที่โทรศัพท์นะคะ แจ็คตรงนี้ให้เราเสียบตรงที่ไมโครโฟนตัวรับสัญญาณอันนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ อันนี้ให้เราเสียบโทรศัพท์นะคะ แค่นี้นะคะเราก็ไปทดสอบกันเลยนะคะว่าไมค์รุ่นนี้ตัวรับสัญญาณจะรับได้ไกลขนาดไหนนะคะ เราไปทดสอบกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาทดสอบกับใช้กับระบบคอมพิวเตอร์นะคะนี่เราจะเสียบแจ็คหูฟังตรงนี้เข้ากับระบบคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้คือตัวรับสัญญาณ wireless นะ ระบบคอมพิวเตอร์ก็จะแจ้งว่าคุณจะใช้ไมค์จากภายนอก แล้วก็เลือกเป็นจากภายนอกนะคะ กดตรงนี้โอเคนะคะ ทีนี้เรามาทดสอบกันดูเลยนะคะ ทีนี้เรามาอัดเสียงผ่านคอมพิวเตอร์ดูนะคะนี่นะคะ ตัวอัดเสียงก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
วิธีใช้นะของไมค์รุ่นนี้นะ อันนี้เรายังไม่ได้เสียบไมค์รุ่นนี้เข้าไปในโทรศัพท์นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะเสียบแจ็คอันนี้เข้าไปในโทรศัพท์แล้วจะตัดเสียงรบกวนได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ เราไปทดสอบกันเลยนะคะนี่นะคะเรามาทดสอบดูนะคะว่าไมค์รุ่นนี้จะใช้ได้ไหม อันนี้ไมค์รุ่นนี้สำหรับแจ็ค 3.5 ที่มีช่องเสียบหูฟังนะคะ เสียงภายนอกจะเป็นเสียงน้ำพุนะคะ แล้วก็เสียงรบกวนข้างนอกเยอะเลยนะคะ จะเป็นเสียงรถเสียง อันนี้อยู่ใกล้โรงเรียนเนาะ จะมีเสียงรถเสียงลำโพงอยู่ข้างนอกนะคะ เสียงเป็นไงบ้างคะ อันนี้ระดับ ที่เราถ่ายคลิปปกติเลยนะ ก็สามารถใช้ไมค์รุ่นนี้ได้นะคะ ทีนี้เราไปดูนะคะว่าระยะไกลในการตัวรับสัญญาณใช้ได้ไกลขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ระดับการรับสัญญาณ 50 เมตรนะคะ ได้ยินไหมคะ ทีนี้เราจะเดินไปอีก 50 เมตรเป็น 100 เมตรนะ ว่ายังรับสัญญาณได้อยู่ไหมนะคะ ข้างนอกก็จะมีเสียงรถเสียงลำโพงอะไรเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเสียงรบกวนภายนอกจะเข้าไหมนะคะ อันนี้ระดับ 100 เมตรได้ยินไหมคะเราจะขยับไปอีกนะ เป็น 150 เมตรนะคะ อันนี้ระดับ 150 เมตร หรือประมาณ 200 เมตรแล้วนะคะ ยังได้ยินไหมคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปนะคะ อันนี้เป็นระดับปกตินะคะ ประมาณ 3 เมตรเนาะ ยังได้ยินไหมคะ ยังได้ยินชัดเจนเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้เราไปถึง 150 เมตรเลยนะคะ ยังได้ยินเหมือนระดับที่เราอยู่ใกล้ไหมคะสำหรับใครที่ต้องการใช้ไมค์รุ่นนี้นะคะ แจ็ค 3.5 นะ ที่มีสายเสียบหูฟังนะคะ ใช้ไมค์กับรุ่นนี้ได้นะคะ ยี่ห้อ BOYA นะคะ iOS Android ที่ไม่ใช่ 3.5 นะคะ เราสามารถเลือกได้จะมีลิงก์ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ สามารถเลือกตามอุปกรณ์ที่เราใช้ได้เลยนะคะ